นั่นแหละ เหี่ยที่มันไหลกว่าน้ำยางอะ
ปนกัน ปนกัน ปนกัน
ไว้มาพี้นะทิดเอ้ย
ผู้ใดให้การเคลียร์อันเฟียง
ตากแดด
โอ้ย สมองเอ้ย
แม่นบ่ล่ะ
ขี่รถซาเล้งมาบ่ไหว หอบเฟียงเมียไปให้งัวแน่กับ
ฮะ
แม่นบ่น่ะ
แม่น
เขาติ
เขาละอันนั้น
มาเด้อผู้บ่าวเอ้ย ผู้สาวถ่าอยู่อีก
ตากแดดดำมาเหนียว มันคืออันอยู่ลพบุรีบ่
ผู้สาวนี่บ่สมควรด่าผู้บ่าวแบบนั้นเด้
มันบ่แม่นดอก หนีแต่เมียมันก็หนี
มันบ่แม่นจังซั่นเด้ คันผู้บ่าวฮ้ายมาเนี่ยนี่ ผู้บ่าวเต้นคุบคอเฮ็ด
โอ้ย อย่าพอ
เอา
เดี๋ยวนี่มันหาบ่พอจัก
ผู้บ่าวมันแล่นหลบไปละ ผู้บ่าวแล่นหลบอีผาจังวะ
มึงลองผู้บ่าวแล่นใส่เบิ่ง
ผู้บ่าวสิกล้ามาเข้าฮ่มนี่บ่
เอา คันกล้ามานี่ เอา คันมา ฮะ
ผู้บ่าวสิกล้ามาเข้าฮ่มนี่บ่
คันมานี่ถือว่าแน่ เอา
บ่แน่ดอก บ่แน่ สิหลบไปฮ่ม ฮ่มหมดที่นี่เนี่ยมึง
กระจอกแท้ว่ะ
กระจอกแท้เลยแต่ว่า
โอ้ย คนนี้นะมันกระจอกแท้
ลบแล้ว ลบแล้ว เลี้ยงไปแล้ว
พู้นน่ะสิไปนั่งโพ้นพู้นเด้บัดนี้ เจ้าว่า ว่าจะสิไปต้นนั่นต้นนั้น
ว่าแม่นอ่อนเซิงบ่หายแต่ไรส่วนมันคุบมันอยู่ในถุง
แม่นเอ้ย มาพี้เด้อแม่นเอ้ย
ไปเลี้ยงให้ยายกาน่ะมันบ่ได้
แม่นเอ้ย
แต่พอจะ
มาพี้
ซื่อ
มาพี้ มาหาผู้สาวพี้
ๆ บ่ไปสิว่า
เอา คันกล้าเลี้ยวอะ
บ่เลี้ยว บ่เลี้ยว
โอ้ เลี้ยวอยู่ เลี้ยว
มา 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 มา
เดี๋ยวสิหาว่าบ่แน่จริง
เขาถามหาอยู่เนี่ย
เนี่ย
เบิ่งมันสิกล้าเลี้ยว
เขาถามหาอยู่นี่ เขาถามหาอยู่นี่
ว่า
คันเขาบ่กล้าคุบคอมาบอกกู เดี๋ยวกูสิคุบคอซอยดอก
ว่า
ได้ยินบ่
บ่ มันสิเลี้ยวหรือมันสิตรงเอา
เลี้ยวไปทาง
มา มาพี้ มา มาพี้ มาพี้ มาพี้
เออ อย่าปาก อย่าปากเขา มัน
มา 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 มา
คันว่านี่กูให้ 90 เปอร์เซ็นต์
ตามรุ่นเด้อพี่น้อง
คุบคอกูจะบอกกูนี่ กูจะคุบคอซอยดอก
พี่น้องเอ้ย ตามรุ่นเด้อ ว่าผู้บ่าวสิมาหาผู้สาวบ่
มาพี้
กล้าบ่ โอ้
มาพี้ มาพี้ มาพี้
โอ้โห กูมานักกันนำแต่เนาะ
โอ้ย
กองเชียร์ที่มันสิตายอ่ะ
มาพี้ มาพี้ คันบ่กล้าบอก เดี๋ยวสิพาคุบคอซอยดอก คนนั่งอยู่นี่
มา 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 มาคุยกันให้รู้เรื่องเด้
ให้มันฮู้เรื่อง ให้มันฮู้เรื่อง
ให้มันฮู้เรื่องกันมื้อน่ะ
สิได้กินบ่ลาบงัวนี่
คันสิไปเลี้ยงงัวก็เลี้ยง งัว 30 โตนี่
สิได้กินบ่ลาบงัว
ผู้สาวว่า
เออ งัวมีตัวนวลเนี่ย เอ้า
ซื้อมามื้อเช้า 300 บาทเด้อ โลละ 300 ซื้อมาลาบ
นั่นละ ฆ่าแม่งมันจะโตเลย เขาวัดตะกะ
ผู้สาวว่าผู้บ่าวกระจอกอยู่นี่
สิผูกแขน 10,000 ว่ะ
นั่นเห็นบ่ โอ้ย กระจอกแท้ผู้บ่าว
สุดยอดเลย ลูกพี่สิผูกแขน 10,000 ว่าซั่น
ป้า
มา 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 มึงอย่าใจน้อยนะลูก มึงบ่กล้าบอก
หยัง
อุตส่าห์ตกกระเทะเลยเนาะ ค่อยย่างเด้อหลานเด้อ
ว่า
มา มา ค่อยย่าง
ค่อยย่างเด้อ ตกกระเทะเด้อ
คนมักผู้เฒ่าว่า คนมักมันอยู่ไส
มา มา เขาท่าอยู่เนี่ย
มา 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 มา
ย่านยังนักหนา
เอิ้นมาเข้าฮ่ม เดี๋ยวไปหยัง คนหนึ่งเอิ้นมาเข้าฮ่มน่ะแม่ ว้าย
เดี๋ยวฮอดสามเทื่อสี่เทื่อ
คนหนึ่งเอิ้นมาเข้าฮ่มน่ะ
กันแล้ว
คุณยอมเลยว่ะ กันซัวซ้ำนี่ยังมาเลี้ยงงัวอยู่
เอิ้นมาเข้าฮ่มนั่นน่ะ
เอฟซีลุ้นอยู่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย
เออ
บ่ฮู้ฮ้อนวะ เขามาห่อเข้า
ฮ่ม ฮู้บ่ ฮ่มยุงเนี่ยนะ ฮ่มมันฮ่มแก่นเนี่ยนะ ฮู้บ่ บ่แม่นฮ่มอันตาดฮ่มกระเดาเด้เนี่ย ฮ่มต้นยูงเด้เนี่ย
ผู้สาวจ่มว่าอยู่นี่ ยังมากระจอกแท้ซั่นว่าอยู่นี่ เว้ยนี่แหละเว้าอยู่นี่
เขาว่าให้เข้าฮ่มนี่
เขาว่าให้เข้าฮ่ม
อย่ายืนตากแดดหลาย คนผู้ดีผู้งามน่ะ มันสิเสียผิว
ทั้งๆที่เอิ้นมาเข้าฮ่มติ
มันสิเสียผิวหลานเด้อ อย่าไปยืนตากแดดคือผ้าไหมหลาย
ทั้งๆที่เอิ้นมาเข้าฮ่ม
พี่มานั่งพี้ในฮ่มพี้ละ
นั่งฮ่มพี้
พี่ฮ่มพี้
กล้านั่งบ่ในฮ่ม
นั่น
นั่น นั่น นั่งฮ่มพี้
ฟังบ่ ฟังบ่
นั่งข้างล่างอะ นั่นสิเอาไม้หยอสวงกันได้นี่ บ่ต้องหยอเด้อพี่น้องหลายอยู่เนี่ย
คันแม่นเว้าจังซี่คุบคอเลยเด้
มานั่งนี้ มานั่งพี้ อย่าไปยืนตากแดดหลายแม่
เบิ่งงัวกัน
เบิ่งงัวเบิ่งคนนำซั่นตั๊ว จังซี่ตั๊ว คันว่าผู้สาวเห็นผู้บ่าวมาก็จะแม่น
ไล่งัวเข้าบ้านน่ะ ไล่ไวๆเลยเด้อ มันแล่นไปกินหญ้าในสวนพุ้นน่ะ เข้าใจไหม
เห็นบ่
ไม่ บ่อยากความบ่สร้างแล้ว
โอ้ งัวตัวไหนล่ะ
เอาตัวงัวพี่น้องเจ้าของ
งัวเจ้าพี่น้องข่อย เจ้าคือบ่ฆ่าทิ้งโลด
บ่ฆ่าซั่น
กินหญ้าจนสิเบิดแล้วแม่
บาดนี้เอาแล้วเด้อ
เอาโลดแล้วแต่สิคุยกัน
นี่แล้ว อันเว้ากันดีๆ บ่ไปหาเว้าเลี้ยงงัวหยัง บอกว่าให้มาเว้ากันดีๆ อย่างนี้ โอ้ มันมีทาง โอ้ย บ่ได้ดิ
คนหนึ่งบอกว่าเขานี่เอิ้นไม่เว้าเลี้ยงหญ้า
9 กิโลเลยเด้เนี่ย
เออ เอิ้นเรียกเว้าเลี้ยงหญ้า
ว่าแต่สิมาเว้ากันดีๆ มันเป็นจังได๋ ฮ้อนบ่
หญ้ามันบ่เกี่ยวกันดอกหญ้านั่น
คือบ่ถามว่าฮ้อนบ่อ้าย
เออ
ไปยืนตากแดดอ้าย อ้ายคือว่ามาเข้าฮ่ม ก็เว้ากันได้เพียง
โอ้ย
เอาล่ะ
โอ้ย อ้ายก็บ่ฮ้อนดอกน้องเอ้ย ก็สิตัว
อัน อย่าลงเลี้ยวเด้อ อย่าลงเลี้ยวเด้อ
เอาล่ะ
ผู้บ่าวสิอายนะ ผู้บ่าวนี่อาย ขี้อายเด้อนี่
แม่น แม่นบ่น้อง
บ่อายดอก
ฮะ
บ่อาย
เฮ็ดจังได๋เขาสิอาย
มาเซาฮ่มก็ยังมาเซาฮ่มนี่เด้
ก็เอิ้นเข้าฮ่มเขาอยู่เด้ล่ะ
มานั่งนี่ มานั่งนี่ มา
แสดงว่าเขาใจถึงเด้อ
มานั่ง
เออ
ยืนตรงนี้แหละ ไม่ได้ยังจะพูด
มานั่งพี้ พี่แม่มานั่งก็บอกเอาพี่แม่
อ๋อ นั่ง
มาเข้าฮ่ม
พี่
กินแล้วก็เย็น นั่งเลยดอกฮ้อน
เอิ้นมาเข้าฮ่มเข้าฮ่ม
พี่แม่มานั่งพี่แม่
พอใจหลาย
มานั่งพี้
นั่งพี้นี่เป็นยังไงนี่
โอ้ย
โอ้ คันว่าจะเฮียงยังนี่ได้แล้วเด้บาดนี้
นั่น
คันแม่นนั่งเฮียงกันได้
โอ้ย นี่ล่ะนี่ละ
เออ
เฮียงเอ้ย
โอ้ย
มาเด้อบัดนี้ ผู้เฮียงบัดนี้ ลูกเต้ามาฮอดกันแล้วเด้อบัดนี้
ลูกเต้ามาฮอดกันแล้ว
เจ้าต่อมาใส่กันเด้อบัดนี้
มาโธ่ ปีกายนี่เลี้ยงงัวอยู่
ผู้สนับสนุนนี่ว่าสูดสูด
โอ้ย สมวยแล้ว บอกออกหมัดยับก็บ่ยับ
บ่ได้อัด
บอกให้เตะก็บ่เตะอยู่นี่แม่
บ่ได้ไปเลี้ยงงัวว่ะ
โอ้ย
ไปเลี้ยงงัวอย่างเดียวว่ะ
นักมวยคือขึ้นเวทีหลายเวทีแล้ว มันคือมันขาดซ้อมว่ะ กำลังตก
คลิปนี้ต้องปังแน่นอนเลย
เออ
ปังปังปังเลย เอฟซี ปังเลย รับรอง
มันยังบ่ได้ทันเซาบันทึกอยู่
ถึง
เป็นจังซี่
บ่ทันถึงเวลา ก็บ่ทันมานั่งนี่ รอผู้บ่าว เอ้ย รอมานั่งนี่กันแหม
นั่งยังไงนี่
สาระ
ว่าจะยืนนี่กับเบิ่งว่ากันเนี่ย
เนาะ มันสิไปใส่ ตั้งยากแต่น้ำกล้วยงวด
ครับ ไปนั่งอยู่แล้วนี่
มันอยู่แล้วล่ะงวดน่ะนะ
บอกแน่ล่ะ
โอ้
บอกอ้ายแน่
มันยังบ่ไล่เลี้ยงไปนำกันไปพุ่น
เนาะ ให้มัน
ไปยังไงนี่ คนบ่ไป
ก็ให้งัวเข้ากัน คนก็เข้ากัน
ไว้นี่ว่านี่แม่ ลัดงัวไว้หม่อง
งัวก็เข้ากัน คนต่อไปก็สิไปนำกัน เลี้ยงใส่กันก็เลี้ยงง่าย
มานี่งัวก็ต้อมมานี่
เออ
พอปล่อยปึ๊บก็แล่นมานี่เลย มาหาผู้บ่าว
เออ หากันคือเก่า
อยู่หลังผู้บ่าว ผู้บ่าวนี่ล่ะ
งัวก็เข้ากัน คนก็เข้ากัน
เป็นใจ
เนี่ยเดี๋ยวไล่ลัดงัวหนีว่ะ โอ้ย ยอมเลย
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
คนมันสิเข้ากันได้สิ งัวก็เข้ากันบ่ได้ คนก็เข้า
โอ้ย
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
งัวนี่ย่างมานี่ไปลัดไว้นี่
ปล่อยมันเจ้าก็บ่แห้งหรอกบ่ได้
เสียใจเด้อ เอฟซี ผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปนี่ โอ้ย สุดยอดเลย ตั้งแต่อัดคลิปมานี่มีคลิปนี้ล่ะ
ตามรุ่นว่า
ตามรุ่นเบิ่ง
ไปยืนถ่ายทางคุณเนี่ย มันถือทั้งสองเนี่ยน่ะ
ย้อนแสง
เออ พุ่นอ่ะ
มันแนมบ่เห็น มันย้อนแสง
มานั่งนี่
โอ้ ทั้งรถอยู่ละ
ขอบคุณหลายเด้อ เอฟซี
เออ นั่งเออ จังซี่แม่ ขึ้นรถ
เขาว่าเบิ่ง
ย้ำ
ขอคนละ 5 ไลค์เด้อ คลิปนี้ 5 ไลค์ 5 ไลค์
เออ มันคือรถเจ้าของนั่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ถ่ายกันแนงดี ถ่ายรูปเลย